เราต้องมีปัญญาตรงนี้
โอกาสเจ้าค่ะอย่างกรณีที่เรานั่งนี่เรารู้ว่าจิตนิ่งอยู่กับเสาหลัก
อืม
รู้สึกว่าถ้านิ่งๆไปรู้สึกสม่ำเสมอบัดนี้มันมีการคลาย คลายแผ่วลง แล้วอาการของมันไปเพอโผล่ที่สังขาร
อืม
แสดงว่าตัวที่มันคลายนี่มันกำลังจะไปหมายถึงจับออกจากตัวนี้ไปโผล่เกิดเป็นตัวนั้นแม่นบ่เจ้าค่ะ
ใช่ แม่นแล้ว
อย่างไปสังขารจั่งซี้เอ้าเรารู้แล้วว่าไปสังขารเอามันไปอนาคตแล้วนี่เขาดึงกลับมาแสดงว่ามันดับจากสังขารเพื่อมา
อืม ดับแล้ว
เกิดที่เสาเกิดเสาหลักจั่งซี้แม่นบ่เจ้าค่ะที่เรียกว่าเกิด
อืม ใช่ อืมนั่นแหละ
อ๋อ
แต่จิตไม่ใช่ดวงมันไม่ใช่ดวงเดียวนะ
แม่นเจ้าค่ะ
นั่นแหละเราก็จะแค่เกิดดับแค่นั้น มันเกิดปุ๊บสมมติมันเกิดแล้วเนี่ยเรารู้ว่าวิญญาณเนี่ยดวงเนี้ย จิตมโนวิญญาณเนี่ยมันไปรับรู้อะไร สมมติมันไปรับรู้กับเวทนาปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วเกิดสุขทุกข์ แล้วเราก็ สังเกตดูมัน เกิดชับปัญญาสังเกตดูอ๋อตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่เราก็ดับพอมันช่วงจางคายดับปุ๊บเนี่ย ไอ้วิญญาณตรงนี้ดับไปแล้วนะแล้วสังเกตว่ามันจะไปไหน ไอ้ช่วงว่างๆนิดๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้สภาวะนะ เรียกว่าเป็นช่องว่างในที่คับแคบเลยมันยังไม่ไปนะวิญญาณมันดับไปแล้วนะ วิญญาณกับนามรูปมันดับไปหมดแล้วนะคราวนี้มันเหลือปัญญากับสติ นะปัญญากับสติของเราเราต้องฝึกสติอย่างเงี้ยสังเกตเอาปัญญาของเราเนี่ย คือเป็นผู้สังเกตนะสังเกตว่าวิญญาณมันจะไปรับรู้กับอะไร พอมันเกิดปุ๊บอ่าเรารู้แล้วอ่ามันเกิดขึ้นนั้นนะ ตั้งอยู่ดับไป แต่พระเจ้าบอกก็ให้เราสังเกตพอเกิดปุ๊บเนี่ยให้เรารีบดับเลยรีบละรีบทิ้งเลย อ่าอย่าให้มันไป ผูกจิตติดกับอารมณ์นาน แล้วก็ดึงกลับมาแล้วก็เฝ้าดูสังเกตมันใหม่ มันจะเป็นปัญญาของเรา
ที่
แล้วก็เหมือนก็จะเหลือแค่สติกับปัญญาแค่นั้นเอง อืม
ที่มันเล่นไปในที่ทางก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารจั่งซี้แม่นบ่
แค่นี้เองที่ตั้งของวิญญาณมีแค่สี่อย่าง
อ๋อ
คือรูปนามแค่นั้นเองวิญญาณจะไปรู้อย่างอื่นต่อไม่ได้ละ รู้เกินกว่านี้ไม่ได้ละ วิญญาณจะรู้นิพพานไม่ได้ละ พอหมดปุ๊บวิญญาณดับปุ๊บมันรู้นิพพานไปแล้วแหละเพราะไอ้ช่วงนี้มันว่างๆนิดเดียวนี่แหละอืมซึ่งวิญญาณมันรู้ไม่ได้ไง พอมันดับปุ๊บวิญญาณมันก็ดับไปกับนามรูปละ อืมอันนี้ก็รอเราถ้าเกิด สัตว์มันยัง ยังปล่อยวางไม่ได้นะ สัตว์มันก็จะไปยึดเอาวิญญาณดวงใหม่ วิญญาณก็เลยต้องไปหาที่ตั้งของมันก็คือนามรูปใหม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตั้งอยู่กับอะไรแค่นั้นเอง ซึ่งจิตมันก็หลอกลวงเรามาตลอดแล้วอ่าเราไม่รู้ว่ามันจะหลอกเราไปตั้งอยู่อะไรแน่ มันก็หลอกเราตลอด
เมื่อเมื่อมันไปตั้งแล้วนี่เราจะระลึกได้ว่าสติระลึกได้ว่ามันไปตั้งกับวิญญาณตัวนี้จะบอก
มันก็ตั้งแล้ว อ่านั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้ตัวรู้ก็คือเราปัญญาปัญญาของเรา สติของเราคือต้องระลึก ระลึกให้กลับมาให้ได้
หมายถึงว่า
อืมดึงกลับมาให้ได้ สติก็มีหน้าที่เดียวนะคือระลึกแล้วก็ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม มันกลับอีกใช่ไหมเอาใหม่ดึงกลับมาใหม่ ปัญญาคือตัวสังเกตเป็นผู้สังเกตว่าอ๋อวิญญาณมันไปแล้วนะ สติดึงกลับมาอืม ไปอีกใส่ปัญญาเลยอ๋อไปแล้วสติระลึกได้ดึงกลับมาเนี่ยสติมีหน้าที่ระลึกได้ ส่วนวิญญาณเนี่ยเป็นผู้รู้มันไปรู้อะไรล่ะมันก็รู้ขันธ์ห้านี่แหละ
เอาปัญญากับสติเป็นคำสั่ง
ตัวสติ ก็พระองค์ก็ตรัสไว้ในกับอชิตะไง ซึ่งอชิตะเนี่ยถามพระเจ้า นามโลกเนี่ยดับ ดับไปในที่ไหน พระเจ้าก็เลยตรัสว่าอชิตะ นามโลก ดับไม่เหลือหน้าที่ใด สติและปัญญาเห็นไหมมีสติและปัญญานะ กับนามรูปเนี่ยมีนามรูปตรงนี้อีก ย่อมดับไม่เหลือณที่นั้นเพราะความดับไม่เหลือของวิญญาณ วิญญาณดับก็ดับ อืม
น้ำลูกน้ำน้ำ
วิญญาณดับก็ดับ นามรูปก็ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกับรูปนี่ไง ขันธ์ห้านี่เอง คือขันธ์ห้าสติปัญญาสติและปัญญาเนี่ยคู่กันกับมันมีกับ นามรูปก็คือขันธ์ห้า เนี่ย คือขันธ์ห้าคือมีวิญญาณดับไปแล้ว เพราะความดับไปแล้วของวิญญาณวิญญาณดับแล้วมันรับรู้อะไรไม่ได้แล้ว ก็ดับไป เข้าใจหมดเข้าใจอยู่เนาะ ค่อยๆทำความ
บ่เสีย
ค่อยๆทำความเข้าใจ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ เนี่ยก็มาเชื่อมกับที่เคยให้ข้อสอบ ลงไว้ก็คือการมาการไปนี่แหละเจ้าค่ะที่โยมเอามาเชื่อมกับตรงนี้เจ้าค่ะ
อืม ใช่พระสูตรนี้ดีมากนะ ถ้าเราอย่างโยมแม่ผัด ตามพระสูตรเมื่อกี้ ถ้าเรามาไข้ควรเนี่ย มันสามารถให้ ละราคะก็ได้ นะ เราละนะที่ตลอดเลยนั่งสมาธิเราดึงมีสติดึงกลับมาเนี่ย มันก็เราละความเพลินเลยนะ พอจิตจะตั้งปุ๊บเนี่ยโอ้เรามีความเพลินแล้วละเลยความเพลิน ไปละนาที เพราะความสิ้นไปแห่งนาทีจึงเป็นความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะตรงนี้ราคะในไหนก็ราคะในรูปธาตุในเวทนาธาตุในสัญญาธาตุในสังขารธาตุในวิญญาณธาตุ เพราะละราคะได้เนี่ยอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงเห็นไหม ก็ถ้าว่าเราละในที่ปุ๊บราคะก็ถูกละไปด้วย อารมณ์ของวิญญาณก็ถูกละไปด้วย เมื่ออารมณ์ของวิญญาณขาดลงการปรุงแต่งก็มี จิตก็ไม่ไปปรุงแต่ง อืม การปรุงแต่งของวิญญาณก็ไม่มี วิญญาณก็เลยไม่มีที่ตั้งอาศัย หลุดพ้นไปเพราะไม่ถูกปรุงแต่ง พอหลุดพ้นไปก็ตั้งมั่น จิตตั้งมั่นนั่นนะเพราะมันไม่ไปรับรู้อารมณ์อีกแล้วเมื่อตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เมื่อยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ ปรินิพพานเฉพาะตน พอเรารู้ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์หยุดจบแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีจบแล้วเห็นไหมไม่มีกิจอื่นทำเลยเห็นแค่การทำงานของขันธ์ห้าจบแล้ว ไม่มีกิจอะไรที่เราจะต้องไปรับรู้อะไรต่างๆแล้ว อืม กิจของเรามี เห็นการทำงานของขันธ์ห้าแค่นั้นพอ อืม
เรื่องของที่พัดนี่จะ วิญญาณตัวนี้มันอาศัยอารมณ์เป็นที่ตั้ง
อารมณ์ของที่ตั้ง
เนี่ย